5 นาฬิกากับ 31 นาทีแล้ว บรรยากาศสายบุญสายเบิร์น กำลังปั่นตามขบวนอ้วนขาแรงไปเรื่อยๆ ห่างๆ แบบห่วงๆ ฮะ Thank you ที่ทำหัวลากหัวขบวนด้วยนะครับ เฮียติดนาพร้าว แหม่ เรียกว่าตั้งแต่ได้ตัวใหม่มาเนี่ย เทคมาโดน โดนใจจริงๆ นะ กลายเป็นหัวลากจิตอาสาของสายบุญสายเบิร์นไปใน เรียกว่าแบบประทับใจเลยนะครับ นะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สีสันบางช่วงบางตอน บนเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 3144 ที่ด้านหน้าที่ทำการ อบต. บางพระ แบบนี้เลย นี่ครับ เส้นทางหมายเลข 3144 คือเส้นทางสร้างสุขของพวกเราชาวตี 5 ในทุกๆ วันนะ ที่ออกปั่นนะ สร้างสุขให้กับตัวเราเอง เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเราเอง ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพนะ เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สเตจสุดท้ายแล้ว